สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระ มีความรู้กับรายการ IT มีสาระ ช่องรายการข้อมูลข่าวสารคุณภาพที่ลงแต่เรื่องจริงนะครับ ข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ ไม่ลงอย่างเด็ดขาด สืบเนื่องจากประเด็นคลิปที่ผมได้ทำลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ในเรื่องของการสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อนะครับเตรียมรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงเวลารับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทกันแล้ว หลายๆคนเลยนะครับยังมีข้อกังวลและข้อสงสัยในหลายๆประการและหนึ่งในนั้นก็คือ คนที่อยู่นะครับคนละพื้นที่กับบัตรประชาชน ตามที่รัฐได้ตั้งกฎเอาไว้ว่า ผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้และรับสิทธิ์ได้และใช้เงินได้ ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ นะ ก่อนเดือนนะครับผมกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ย้ำนะครับว่าณก่อนเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับผม และไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี ไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าประชาชนนะครับ บุคคลใดก็แล้วแต่นะครับผมที่นะครับได้ยื่นภาษีไว้ถ้าไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สามารถลงทะเบียนได้และได้รับสิทธิ์ แต่ถ้ายื่นภาษีไว้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ก็จะไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นั่นเองนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมีเงินฝากทุกบัญชีธนาคารนะครับ จะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญนะครับผม สำหรับเงินฝากนั้นนะครับ นับยอดบัญชีเงินฝากสิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด นะครับผม อันนี้นะครับรวมทุกอย่างยกเว้นสลากออมทรัพย์นะครับ ไม่เอามานับรวมนะครับ นี่ก็เป็น สาม ข้อหลักๆนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่หลายคนนะครับ ตอนนี้กำลัง มีความกังวลนะครับผมนั่นก็คือท่านนะครับผมตอนนี้มาทำงาน อยู่อีกพื้นที่หนึ่ง สมมุตินะครับท่านเป็นคนเชียงใหม่ โคราช พะเยา ลำพูน ลำปางนะครับ ภูเก็ต อยู่ทางใต้ มาทำงานทางกรุงเทพมหานครอะไรแบบนี้นะครับผม บอกว่าถ้าเราลงอ่ะถ้าเราลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลและได้รับสิทธิ์แล้ว หนึ่งหมื่น บาท แต่เราไม่อยากกลับไปใช้นะครับ ตามภูมิลำเนาที่รัฐได้กำหนดไว้ว่า ให้ใช้เงินนี้ภายในอำเภอย้ำนะครับว่าภายในอำเภอตามจังหวัดบนบัตรประชาชนหลายคนเลยนะครับ บอกว่าไม่อยากกลับไปบ้านไปตามภูมิลำเนานั้น เพราะว่าค่ารถค่าเรือมันก็หลายบาท อยากจะใช้ในพื้นที่ที่ท่านนะครับ ตอนนี้ได้อาศัยอยู่หรือทำงานอยู่ วันนี้นะครับผมมีวิธีการย้ายทะเบียนบ้านแบบออนไลน์นะครับผมไม่ต้องเดินทางกลับไปใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตามบัตรเดิมของท่านนะครับ เพียงแต่ท่านย้ายทะเบียนบ้านแบบออนไลน์ ก็สามารถนะครับผมมาใช้สิทธิ์ตามที่ท่านย้ายในพื้นที่นั้นๆได้เลยครับสำหรับการย้าย ทะเบียนบ้านออนไลน์นั้นนะครับผมท่านจะสังเกตดูนะครับ รูปภาพดังต่อไปนี้นะครับ ผมได้ลงรูปภาพให้เป็นรูปภาพของแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ที เอช เอ ไอ ดี นี่คือแอปพลิเคชันของทางภาครัฐ ท่านสามารถเข้าไปทำรายการได้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน ดูข้อมูลทะเบียนบ้าน ดูข้อมูลสูติบัตร ดูข้อมูลทะเบียนสมรส ดูข้อมูลทะเบียนหย่านะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือสามารถนะครับผมเข้ามาย้ายทะเบียนบ้านผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นี้ได้นะครับ โดยไม่ต้องกลับภูมิลำเนาไปใช้เงินแต่อย่างใดนะครับผม การย้ายทะเบียนบ้านนะครับผมสองสิ่งนะครับที่ท่านจะต้องพึงอ่าเขาเรียกว่า ประมาณว่าอ่าต้องรู้ไว้นะครับ นั่นก็คือเจ้าบ้านที่ท่านจะย้ายเข้าไปนะครับผมอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับอ่าข้อที่สองก็คือตัวท่านนะครับ บัตรประชาชนตัวท่านอะไรประมาณนี้นะครับผม และนะครับผมแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับ ไอ ดี นี้หรือแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับไทย ไอ ดี นะครับ พอดาวน์โหลดแล้วนะครับ ใส่ข้อมูลของท่านนะครับ สแกน อ่าบัตรประชาชนนะครับ สแกนหน้าตาของท่านตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวนะครับผมก็สามารถใช้แอปนี้ได้แล้วสำหรับขั้นตอนการย้ายทะเบียนบ้านนะครับผมบนหน้าจอนี้ท่านจะสังเกตดูนะครับ มันจะมีเมนูหนึ่งนะครับผมเมนูนี้นะครับอยู่ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมวงให้อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ที่ผมวงเขียวๆให้นะครับ ตรงนี้หลังจากที่ท่านนะครับผมเข้ามาที่แอปไทย ไอ ดี แล้วนะครับ มันจะมีเมนูคำว่าการแจ้งย้ายที่อยู่นะครับ ให้ท่านนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าการแจ้งย้ายที่อยู่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ท่านกดไปแล้วนะครับ มันจะมีเขียนคำว่าการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองเห็นไหมครับ อันนี้นะครับสามารถทำบนโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผมโดยที่ท่านยังไม่ต้องเดินทางไปเขตไปอำเภออะไรแบบนี้นะครับทำที่บ้านทำบนโทรศัพท์มือถือของอ่าตัวท่านได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากที่ท่านนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าก็เลือกการแจ้งย้ายที่อยู่ในหน้าแรกนะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านที่เราต้องการจะย้ายเข้าไปเห็นไหมครับผมตามที่ผมบอกก็คือจะต้องอ่ารู้การกับเจ้าบ้านที่ท่านจะต้องการย้ายเข้าไปอยู่ด้วยนะครับให้เขาอนุญาตนะครับนำเลขบัตรมากรอกในแอปไทย ไอ ดี ของท่าน ท่านจะต้องสมัครแอปไทย ไอ ดี นะครับในนามชื่อของท่านก่อนนะครับและหลังจากนั้นกดเข้ามาตรงเมนูแจ้งย้ายที่อยู่หลังจากนั้นนะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านที่ท่านต้องการย้ายเข้ามาอยู่หลังจากนั้นกรอกเลขรหัส บัตรประจำตัวประชาชนเจ้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีข้อความให้ทำการยืนยันตัวตนนะครับและให้ ความยินยอมยืนยันส่งไปทางเจ้าบ้านให้เจ้าบ้านกดยืนยันและยินยอมนะครับบนหน้าจอนี้นะครับก็จะมีระบุเลขบัตรประชาชนนะครับของเจ้าบ้านที่เราต้องการย้ายเข้านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของระบุเลขประจำตัวประชาชนนะครับเจ้าบ้านย้ายเข้านะครับแล้วก็อาจจะมีรูปภาพเพิ่มเติมของทะเบียนบ้านเจ้าบ้านหรืออาจจะมีเบอร์มือถือนะครับตรงนี้ท่านจะต้องกดเข้าไปดูเองนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ย้ายจริงนะครับท่านจะต้องการย้ายก็กดเข้าไปได้เลยครับหลังจากกดแล้วนะครับก็จะมี รหัสส่งไปให้ที่ เจ้าบ้านนะครับให้เจ้าบ้านกดยินยอมยืนยันนะครับและหลังจากนั้นนะครับ หลังจากเจ้าบ้านกดยืนยันยินยอมแล้วเสร็จแล้วนะครับผมข้อความจะถูกส่งไปยังนายทะเบียนของสำนักงานเขตหรืออำเภอที่เราต้องการย้ายไปจากนั้นนายทะเบียนจะดำเนินการอนุมัติการแจ้งย้ายเข้าและแจ้งผลให้ทั้งผู้แจ้งย้ายและเจ้าบ้านรับทราบเพียงเท่านี้ก็ย้ายทะเบียนบ้านออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านนะครับผมเบื้องต้นตอนแรกยังไม่ต้องเดินทางไปที่เขตยังไม่ต้องเดินทางไปที่อำเภอแต่อย่างใดนะครับผมเพียงแต่ว่าบอกเจ้าบ้านให้เจ้าบ้านเตรียมนะครับผมสิ่งสำคัญก็คืออาจจะเป็นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเจ้าบ้านนะครับ และเบอร์มือถือเจ้าบ้านอะไรประมาณนี้ให้ท่านนะครับดาวน์โหลดแอปไทย ไอ ดี แล้วก็ สมัครกดเข้าไปตรงคำว่าแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองหรือแจ้งย้าย ทะเบียนบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับผมหลังจากนั้นก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับตามที่ผมแจ้งหลังจากที่ท่านนะครับ ทำตามผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ท่านเข้ามาดูในระบบไทย ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือหน้านี้นะครับมันจะเขียนว่าเออย้ายทะเบียนบ้านสำเร็จแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับให้ท่านนะครับผมเดินทางไปที่สำนักงานเขตหรืออำเภอที่ท่านได้แจ้งย้ายเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปบอกกับทางพนักงานนะครับแล้วก็ให้นะครับผมไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้เลยเท่านี้เองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในกระบวนการย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านใหม่นะครับโดยที่ท่านนะครับไม่ต้องกลับไปภูมิลำเนาเดิมนะครับและนะครับอ่าไม่ต้องเดินทางไปภูมิ ไม่ต้องเดินทางไปที่เขตหรืออำเภอ ใหม่ ในวันแจ้งย้ายครั้งแรกนะครับให้เดินทางไปณวันที่แจ้งย้ายสำเร็จแล้วนะครับผมในส่วนของแอปไทย ไอ ดี นะครับ มันมีข้อดีอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือสามารถนะครับผม หลังจากที่ท่านนะครับได้ทำการสมัครแอปไทย ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถนะครับใช้ยืนยันแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้นะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนี้นะครับสามารถนะครับผมนำมารับสิทธิ์เงินดิจิตอลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้แอปทางรัฐนี้นะครับไว้กดรับสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับพอท่านนะครับ นำนะครับ หรือมีแอปไทย ไอ ดี แล้วให้โหลดแอปทางรัฐนะครับผมสมัครแอปทางรัฐเสร็จนะครับจะมีให้กดสมัครทางรัฐด้วยแอปไทย ไอ ดี กดยืนยันไปครับหลังจากนั้นให้กดรหัสผ่านแปดตัวที่ท่านสมัครแอปไทย ไอ ดี เข้าไปครับก็จะเป็นการสมัครสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านแอปทางรัฐเพื่อ ไว้รอกดรับสิทธิ์นะครับผมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ยังมีข้อสงสัยนะครับในเรื่องของต่างๆไม่ว่าจะเป็นการย้ายสิทธิ์หรือการย้ายทะเบียนบ้านนะครับหรือแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมสมัครไม่เป็นก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ